เลยไปไหนนะคะ ก็มีแต่คนสวยเก่ง ผิวดีสาวเด็ก อุ้ย อันนี้ใช้เลขมงคลเลยคะเผื่อบอกให้เป็นแบบผู้ชมทางบ้านนิดนึง
ใช้ใช้เลขอะไรแล้วแบบผิวดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ใช่ผิวดีขึ้นสวยขึ้นเกี่ยว
คืออย่างนี้ คือเรื่องของอ่าใครอยากมีชีวิตดีสอนบอกเลยนะคะว่าสิ่งหนึ่งที่แม่นกว่าทุกศาสตร์เลยคือความกตัญญู
อืม
กตัญญูเข้าไว้ทำดีเข้าไว้นะคะ บุญนี้จะสวิงกลับมาหาคุณได้อย่างอย่างแบบทวีคูณมากๆเลย แต่ถ้าอยากจะให้ดูดีดูแบบว่าอย่างปีนี้อายุ ห้าสิบสาม สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปแล้วก่อนหน้านี้ทำให้สอนเป็นทุกข์มากๆนะ
ค่ะ
อุ๋ยก็คือเรื่องของผิวหน้า มีช่วงหนึ่งของชีวิตที่รู้สึกว่าผิวเนี่ยต้องใช้คำว่ายับเยินแต่ว่าวันนี้เนี่ยสอนอยากจะเอาตัวเองเนี่ยนะคะมาเป็นกำลังใจให้คุณผู้ชมอีกด้านหนึ่งว่าสอนไปเจอวิธีหนึ่งซึ่งแบบเด็ดมากๆ คือได้ผลกับตัวเองแล้วมัน work มากจริงๆค่ะเลยอยากมาแชร์ว่าทุกวันนี้ในวัย ห้าสิบสาม เนี่ยนะทุกวันนี้เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะอย่างสมมติกดลงไปอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเวลาปัดแก้มอะไรอย่างเงี้ยผิวเรายังเด้งสู้แปลงอยู่ยังมีความยังมีความยืดหยุ่นคือไม่ได้ดูแก่ไปตามวัยหรือว่าแก่กว่าวัยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันทำให้เรารู้สึกแบบส่องกระจกแล้ว
อืม อืม
happy มากผิวหน้าเนี่ยแบบแลดูเรียบเนียนขึ้นเยอะกว่าแต่ก่อนมากอุ๋ยแล้วก็ดูแบบดูแบบรูขุมขนไม่กว้าง
แต่ก่อนจะรูขุมขนใหญ่ๆเนอะ
ใช่ชอบผิวตัวเองในตอนนี้มากๆ
เชื่อแล้วค่ะว่าคุณลูกศร happy กับผิวตอนนี้จริงๆ เพราะได้ข่าวว่าไปไหนมาไหน เดี๋ยวนี้มีแต่คนทักว่าผิวแลดูเปล่งปลั่งสดใส เพราะผิวของคุณลูกศรจากเมื่อก่อนที่ดูร่วงโรยไปตามวัย มาดูตอนนี้ happy แทนเลยค่ะ เพราะผิวแลดูชุ่มชื้น กระชับเรียบเนียน และบริเวณใต้ตาก็แลดูเปล่งปลั่งขึ้นอีกด้วย แอบไปส่อง ไอ จี เห็นรูปที่ถ่ายคู่กับลูกสาว แหมสวยเหมือนเป็นพี่สาวยังไงอย่างนั้นเลยนะคะเนี่ย
แต่ก่อนนี้ถ้าไม่ใช้แอปเนี่ยค่ะ แบบตายเลยผิวตายเลย
ไม่ใช้แอปก็ต้องใช้กล้องเซลฟี่ <laughs> ไม่งั้น
กล้องหน้าอย่างเดียว
อ้า ไม่งั้นมันดูไม่ได้เลยน่ากลัวมาก
แล้วหน้าเหมือนหน้าเหมือนฉาพลาสติกอย่างนี้เนอะ
ใช่ใช่ใช่
แต่จะบอกว่าถ่ายรูปตอนนี้เนี่ยนะคะบอกเลยไม่ต้องใช้แอปแล้วนะคะผิวหน้าแลดูเรียบเนียนแบบสบายตามากเลยอย่างสมัยก่อนถ้าไม่ใช้แอปนี่เป็นยังไงนี่
อือหือ
เห็นแล้วตกใจตัวเองมากเลยอะคือมันแห้ง
โอ้
กร้านจุดที่ริ้วรอยสอนมาหนักคือใต้ตาซึ่งเป็นจุดที่โบท็อกซ์ไม่ได้ด้วยเราก็รู้สึกว่าโอ้โหคงต้องปล่อยไปตามสภาพแล้วแต่จะบอกว่าสิ่งที่สอนบอกว่าสอนไปเจอวิธีหนึ่งมานะคะแล้วทำให้ทุกวันนี้สอน happy กับผิวตัวเองในวัยนี้มากแล้วสอนเชื่อว่าวิธีนี้เนี่ยน่าจะได้ผลกับทุกคนเพราะสอนก็เที่ยวเจอใครก็แนะนำไปหมดเลยอะค่ะว่าลองไปใช้วิธีนี้ดู
อืม งั้นเรามาฟังค่ะว่าหัวใจหลักในการดูแลผิวของคุณลูกศรเนี่ยคืออะไรคะ
ค่ะจากที่สอนเจอและศึกษามาเยอะมากนะคะทำให้รู้ว่าเวลาเราผิวแห้งเนี่ยค่ะคนส่วนใหญ่ถามตัวเองคุณผู้ชมทำไหมจะไปซื้อพวกมอยส์เจอไรเซอร์มาทาผิว
อ่า ค่ะ อืม
ซึ่งถามว่าดีไหมดีแต่ว่ามันจะดีเฉพาะขณะที่ทาจะเหมือนเคลือบผิวไว้อะค่ะอุ๊ยแต่พอล้างมอยส์เจอร์ออกปุ๊บเนี่ยตากแดดตากแอร์แป๊บนึงกลับมาแห้งกร้านเหมือนเดิมเลยก็เลยไปได้ความรู้มาอย่างหนึ่งนะคะว่าจริงๆแล้วในผิวของคนเราเนี่ยอุ๋ยจะมีโมเลกุลเล็กๆที่เก็บตัว
อืม
moisturizing factor อยู่ซึ่งสังเกตไหมคะว่าในเด็กๆหรือในวัยรุ่นเนี่ยค่ะตัว moisturizer ในผิวเนี่ยจะยังเยอะมากผิวเด็กถึงได้
อืม
อิ่มดูเปล่งปลั่งดูสดใสอะไรเงี้ย
อืมเพราะมีโมเลกุลเยอะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะมี moisture ในผิวเยอะ
อ
แต่ว่าพอืเราอายุมากขึ้น
ม
แล้วแถมเจอแสงแดดเจอฝุ่นควันมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะๆๆๆๆเนี่ย มันทำให้ตัวเนี้ยลดลงเรื่อยๆ มันไม่เปล่งปลั่งสดใสอะค่ะเสร็จปั๊บก็เป็นไปได้ความรู้มาว่าเราจะต้องแก้ปัญหาผิวแห้งกร้านไปที่ต้นเหตุโดยตรง
อืมอืม
ถึงจะเป็นการแก้ปัญหาที่แท้จริง
ปัญหาผิวส่วนใหญ่ของคนไทยนะครับ เนื่องจากเมืองไทยเป็นเมืองที่ร้อนและก็แดดแรงนะครับ มีมลภาวะค่อนข้างเยอะนะครับ ผิวจึงแห้งกร้านและก็เสียน้ำได้ง่าย ขาดความชุ่มชื้นครับ ริ้วรอยจึงเกิดง่าย ผิวดูไม่กระชับ ใต้ผิวของคนเรามีโมเลกุลขนาดเล็กที่ทำหน้าที่เป็นมอยเจอไรเซอร์ธรรมชาติครับ ให้ความชุ่มชื้นกับผิวที่เราเรียกว่า natural moisturizing factor นะครับ ซึ่งอันนี้มีมากในเด็กครับ แต่เมื่ออายุมากขึ้นหรือใช้ชีวิตไม่ดีครับ นอนดึกพักผ่อนน้อยเครียดนะครับสูบบุหรี่ดื่มสุรามอยเจอไรเซอร์ธรรมชาตินี้จะลดปริมาณลงครับ มีสารหลายตัวที่ช่วยความชุ่มชื้นของผิวกลับคืนมา ไม่ว่าจะเป็นเปลือกแตงโมครับ ถั่วเลนทิลครับ รวมไปถึงผิวแอปเปิลครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มารวมตัวกันช่วยให้ผิวกักเก็บน้ำได้ยาวนานยิ่งขึ้น เราก็เรียกนวัตกรรมนี้ว่า Aqua Cell นั่นเองครับ แต่ไม่ว่าจะใช้นวัตกรรมอะไรก็ตามนะครับ เราก็ไม่ควรนอนดึกเกินสี่ทุ่มนะครับ เพราะเป็นเวลาของ growth hormone ที่จะออกมาซ่อมแซมฟื้นฟูเซลล์ต่างๆของร่างกาย รวมไปถึงต้องดื่มน้ำให้เพียงพอเพื่อมีความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยนะครับ
ค่ะและนี่ก็คือเคล็ดลับที่คุณลูกศรใช้
ใช่ค่ะ คือเป็นผิวแอปเปิลนะคะเป็นเปลือกแตงโม
อืม
แล้วก็เป็นถั่วเลนทิล เป็นอะไรที่มาจากธรรมชาตินะคะอุ๋ย
อืม ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยเขาเรียกว่านวัตกรรม Aqua Cell นะคะ ซึ่งอยู่ในตัวนี้ค่ะที่สอนใช้อยู่เรียกว่า The Yves Aqua Serum นะคะ สอนใช้ตัวนี้มาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยเขามีสารสกัดที่ช่วยบำรุงผิวถึง ยี่สิบเอ็ด ชนิดนะคะ แต่ว่ามีตัวหนึ่งที่เด่นมากๆ เรียกว่าเมือกหอยมุก
อ
ซึ่งเมือกหอยมุกในยุคนี้ดังมาก
ืม
ฮิตมากเลย
ค่ะค่ะ
ที่เอาใส่ไว้ในพวกกลุ่มสกินแคร์เยอะเลยนะคะ แต่เราจะรู้ได้ยังไงนะคะว่าในสกินแคร์ที่เราใช้เนี่ยมีเมือกหอยมุกอยู่จริง มีวิธีพิสูจน์ดูได้ง่ายมากเลยค่ะ อย่างตัวนี้เนี่ยนะคะ จะมีเมือกหอยมุกเยอะมาก เดี๋ยวจะทำให้คุณอุ๋ยดู เนี่ยผิวสัมผัสลื่นมันจะลี่เกลี่ยง่ายืมาก
อ ม
นุ่มลื่นมาก แล้วดูนะคะ
อืม
นี่ ดูสินี่คือเมือกหอยมุกทำให้ผิวเหมือนแลดูชุ่มชื่น ก็คือทาไปทั่วหน้าธรรมดานะคะ แต่ว่าตรงไหนที่คุณมีปัญหา
อืมอืม
ตบๆยกๆแบบนี้ แล้วก็ย้ำตรงจุดที่เรามีปัญหาเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
บำรุงให้ถึงส่วนนี้นะคะ
แล้วใช้ได้ทั้งแบบเช้าเย็นกลางคืนใช้ได้หมด
จะได้คอกับหน้าไปด้วยกัน ใช่ค่ะ ใช้ทาเช้าเย็นแล้วก็ใช้ได้ทั้งหญิงชายใช่ค่ะ
อย่างนี้ถ้าเผื่อคนที่สนใจ Aqua Serum เนี่ยจะต้องแบบติดต่อยังไงคะ
ค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ ชื่อว่า The Yves Aqua Serum เป็นนวัตกรรมที่มาจากประเทศสหรัฐอเมริกาวันนี้ในโปรสำหรับรายการสุขคูณสองโดยเฉพาะเลยเนี่ยนะคะ
อืม
ปกติแล้วเนี่ยราคาขวดละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะ ซื้อ หนึ่ง แถมอีก สอง คือซื้อ Aqua Serum หนึ่ง ขวด มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แถมฟรีนะคะ ตัว Aqua Serum ตัวนี้อีก หนึ่ง ขวดนะคะ แล้วก็ยังมีสบู่เมือกหอยมุกอีกหนึ่งก้อน
อืม อันนี้เปล่าคะอันนี้ไหมคะ
ใช่ รวมหมดราคาเต็มเซตนี้นะคะ สี่ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท วันนี้จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท คือจ่ายขวดเดียวได้ สาม ชิ้นนะคะ โทรไปได้ที่ ศูนย์ แปด แปด นะคะ ห้า หก สี่ ห้า เก้า สี่ สี่ ศูนย์ แปด แปด ห้า หก สี่ ห้า เก้า สี่ สี่ หรือว่าเข้าไปใน ไลน์ แอดก็ได้พิมพ์ แอส ไอ นำหน้าก่อนนะคะ แล้วก็พิมพ์ Chaya Thailand C H A Y A Thailand ค่ะ ทั้งหมดนี้ทั้งเซ็ตใช้ได้ สองถึงสาม